สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE วันนี้ทุกคนอยู่กับโอมครับ ผมจะมาพูดถึงหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายๆคนจากคนที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วมันมีหลากหลายปัจจัยมากที่ส่งผลต่อคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนครับว่าทุกๆคนเป้าหมายแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามอยู่เสมอ นั่นก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ และไม่ต้องเสียเงินซื้อมันมาครับ นั่นก็คือเราได้มันฟรี เพียงแค่เราลงมือทำ เราก็ได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยอะไรก็ตามที่เราได้มาฟรี เรามักจะมองข้าม เรามักจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เรามักจะไม่เข้าใจว่ามันมีประโยชน์อะไร ทำแล้วมันจะเป็นยังไง ทำแล้วรู้สึกลำบาก ทำแล้วรู้สึกเหนื่อย แต่รู้ไหมครับ สิ่งสิ่งนั้นแหละ ที่จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคุณในอนาคตที่ดีขึ้น เก่งขึ้น รวยขึ้น ประสบความสำเร็จขึ้นครับ และแน่นอนว่าสิ่งสิ่งนั้นที่โอมกำลังพูดอยู่ นั่นก็คือคำว่าวินัยครับ คริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นสุดยอดนักฟุตบอลของโลกเราณปัจจุบัน เท่าที่โอมรู้จักก็จะมีเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดนี่แหละที่กลายเป็นตำนาน เป็นบุคคลที่ดังระดับโลก ใครๆก็ต่างที่จะจดจ้องและดูเขาตลอดเวลา คริสเตียโนโรนัลโดพูดเสมอครับว่าวินัยคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา เขาไม่กินน้ำอัดลม เขาไม่กินน้ำหวาน เขาไม่กินของหวาน เขากินอาหารเป็น healthy food เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก เขาเข้ายิมแทบจะทุกวัน เพื่อฝึกฝนสมรรถนะร่างกายให้ดีขึ้นมากขึ้น แม้ว่าณปัจจุบันเขาจะล่วงโรยผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังเล่นฟุตบอลได้อยู่ และก็ยังต่อสู้กับน้องๆเด็กๆที่สดกว่า หนุ่มกว่า เยาว์วัยกว่า สภาพร่างกายอาจจะพร้อมมากกว่า แต่คริสเตียโนโรนัลโดก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าการมีวินัยในการฝึกซ้อม ก็ทำให้เขาเนี่ยยังเป็นตัวจริงอยู่ได้ณปัจจุบัน นั่นแหละครับ คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับจากคริสเตียโนโรนัลโด นั่นก็คือการมีวินัยในตนเองที่สูง ยิ่งเรามีวินัยในตนเองที่สูงเท่าไหร่ นั่นเท่ากับว่าเราจะประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆสูงเช่นเดียวกันครับ บุคคลระดับโลกทั้งหลายหลากหลายคนล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีวินัยด้วยกันทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม นี่คือตัวอย่างที่ยกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าวินัยนี่แหละครับ จะเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ไปถึงจุดที่ทุกคนต้องการที่จะไปครับ แล้วเราจะเพิ่มวินัยในตัวเองยังไงได้บ้าง เราจะฝึกฝนวินัยยังไงได้บ้าง วันนี้ผมแนะนำห้าเทคนิคดีๆ มาฝากกันครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปฟังเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม คอมเมนต์ ขอบคุณถ้าหากว่าคลิปนี้ คุณได้รับประโยชน์อะไรไปบ้าง ไม่มากก็น้อย เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนที่ฟังอยู่ณวันนี้แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คลิปนี้ผมประสบความสำเร็จแล้วครับ ไปครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปเรียนรู้วิธีการฝึกฝนวินัยนะ ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่า ถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนที่มีวินัย คุณจะได้รับอะไรตอบแทนมา นอกจากคำว่าประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆที่คุณต้องการที่จะฝึกครับ คุณจะกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากๆครับ คุณจะรู้สึกแบบ รู้สึกดีกับชีวิตของคุณ ให้ความเคารพในตัวของตัวคุณเองเนี่ยมากขึ้น และคุณก็จะแบบมีความหนักแน่นทางด้านความคิด ทางด้านมุมมอง ทัศนคติ และคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองที่สูงครับ และคุณก็จะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ จากการที่คุณฝึกฝนวินัยมาเป็นอย่างดีฮะ นอกเหนือจากนี้นะฮะ มันยังมีข้อดีมากกว่านั้นอีกครับ คุณจะแคร์คนรอบข้างมากยิ่งขึ้น คุณจะเป็นห่วงคนข้างกายคุณมากยิ่งขึ้น คุณจะแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรัก ได้ง่ายขึ้น และมีเวลาให้กับคนที่คุณรักได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ และคุณจะเป็นคนที่ ให้ความเคารพต่อคุณค่าของเวลาของตัวคุณเอง รวมถึงคนรอบข้างคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นแขกญาติผู้ใหญ่ การที่คุณนัดเจอใครสักคนหนึ่ง คุณจะให้คุณค่ากับเวลากับคนนั้นๆเสมอที่คุณกำลังนัดอยู่ครับ นี่เป็นเพียงแค่ ข้อดีเล็กๆน้อยๆของการที่คุณเป็นคนมีวินัย ซึ่งจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้อีกเยอะเลย การมีวินัยเนี่ยทำให้คุณรักตัวเองขึ้นได้ นี่ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ มันตอบได้กับทุกอย่างเลยว่า นี่แหละคือพลังแห่งวินัย มาครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับข้อที่หนึ่งครับ วิธีทำให้คุณมีวินัยมากยิ่งขึ้น คุณต้องเริ่มต้นก่อนนะครับว่าเป้าหมายคุณคืออะไร เช่นวันนี้คุณอยากจะรูปร่างดี คุณอยากจะผอมลง ทุกวันนี้คุณอ้วนฉุเลย สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าฉันอยากจะผอมแล้วมันจะผอมไม่เนี่ย คุณต้องมีแรงจูงใจที่ทำให้คุณเนี่ย ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ได้แบบ Impact ขึ้น หนักแน่นขึ้น แล้วมันเป็นแรงกระเพื่อมที่แรงพอที่จะส่งคุณออกไป ให้ไปคว้ารูปร่างใหม่ของคุณได้ครับ นั่นก็คือคุณต้องกำหนดแรงจูงใจแบบแรงกล้า เช่นว่าอีกสามเดือน ฉันจะต้องรูปร่างดี อีกสามเดือนฉันจะต้องใส่กางเกงตัวนี้ให้ได้ อีกสามเดือนฉันจะต้องใส่กระโปรงตัวนี้ให้ได้ อีกสามเดือนฉัน จองตั๋วแล้ว จะเดินทางไปทะเล ฉันจะต้องไปเที่ยวใส่บิกินี่ ใส่ชุดสวยๆ ใส่ชุดว่ายน้ำ ฉันจะต้องรูปร่างดี ฉันจะต้องอวดหุ่นแซ่บของฉัน ในโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียล ให้เพื่อนๆฉันตกใจว่าฉันทำได้ นั่นแหละครับ ต้องเป็นแรงกระเพื่อมอะไรแบบนั้น ซึ่งต้องกำหนดผ่านระยะเวลาที่ชัดเจน จะทำให้คุณเนี่ย รู้ว่าช่วงเวลาไหนต้องทำอะไรบ้าง ถึงจุดไหนบ้าง คุณต้องเปลี่ยนแปลงยังไง คุณต้องเพิ่มตรงไหน แล้วมันจะทำให้คุณ ไปได้ไกลขึ้น ไปได้แรงขึ้นครับ ข้อที่สองครับ จงจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ ให้มันพร้อมอยู่เสมอ เช่นว่าวันนี้ คุณต้องการที่จะวิ่ง ห้า กิโล คุณเตรียมรองเท้าหรือยัง คุณเตรียมชุดออกกำลังกายหรือยัง เตรียมให้พร้อมครับ พอตื่นนอนปุ๊บ คุณคว้ามันใส่เลยทันที สวมรองเท้าคุณออกไปได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมพร้อม แล้วคุณตื่นมากระวนกระวาย อันนั้นอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่อยู่ตรงไหน หาไม่เจอวุ่นวะวุ่นวายเต็มไปหมด มันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณควรจะทำได้ยากที่สุด ต้องทำให้ง่ายที่สุดครับ เช่นทุกคนตื่นมาเนี่ย ไม่มีใครอยากหรอก ที่จะออกไปวิ่ง เบื่อ อยากนอน อยากหลับ อยากงีบ อยากไถโทรศัพท์ อยากเล่นเกม เป็นกันทุกคน แต่คุณต้องจัดสภาวะแวดล้อมให้มันพร้อมก่อนครับ ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ ทุกอย่างมันก็จะเริ่มต้นได้ง่าย เท่านั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อม รอบตัวคุณต้องเอื้ออำนวยต่อ สิ่งที่คุณจะทำด้วยกับข้อที่สาม จงรักษาระดับอารมณ์ระหว่างวันให้ดี ทุกคนฮะ คนเราเนี่ยในระหว่างวันเนี่ย มีหลากหลายอารมณ์เต็มไปหมด บางครั้งไปเจอเรื่องนั้น บางครั้งไปเจอเรื่องนี้ ไม่พอใจสิ่งนั้น ไม่โอเคกับสิ่งนี้ เบื่อ ทะเลาะกับแฟน โกรธหมาที่วิ่งไล่กัด เหม็นควันรถ เหนื่อยเพลียอ่อนล้า ทุกอย่างครับ มันเกิดขึ้นได้หมดในระหว่างวัน และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าในระหว่างวันเนี่ย เราจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง ไม่มีใครรู้อนาคตครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำได้นั่นก็คือ จงรักษาระดับอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดี รักษาให้คงที่ เช่นว่าวันนี้คุณกำหนดเวลาทุกวันว่าทุกๆเย็นเนี่ย ฉันเลิกงาน ฉันจะเข้า ฟิตเนสนะ ฉันจะออกกำลังกายในทุกๆเย็น แต่บังเอิญดันว่าวันนั้นน่ะ คุณดันไปเจอควันรถที่เหม็น คุณเดินทางแล้ว คุณประชุมงานแล้ว พิชชิ่งงานได้ไม่ดีพอ ทำให้อารมณ์คุณหมด คุณไม่มีอารมณ์ออกกำลังกาย พอเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น คุณต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ดีครับ และต้องแยกแยะให้ออกว่าสิ่งนี้ที่คุณจะทำ มันคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณเผชิญมา ตัดอารมณ์ทิ้งก่อนครับ และเดินหน้าใช้ด้วยเหตุผลในการที่จะกระทำอะไรบางอย่าง ต่อไป เพราะบางครั้งเนี่ยมนุษย์เราอ่ะมักจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ซะส่วนใหญ่ จึงทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันรวนและแปรปรวนไปหมด เพราะว่าคุณอยากทำสิ่งนั้น คุณไม่อยากทำสิ่งนี้เพราะคุณเหนื่อยคุณเบื่อ เพราะฉะนั้นจงรักษาระดับอารมณ์ให้มันคงที่สิ่งที่จะช่วยได้คือการโฟกัสและการนั่งสมาธิครับ ในระหว่างวันลองหาพื้นที่เงียบๆ นั่งสมาธิดู หากไม่สะดวกก็นั่งสมาธิช่วงเช้า ตื่นนอนนั่งเลยครับ จะเป็นการเริ่มต้นสตาร์ทวันใหม่ที่ดีมาก หรือถ้าในระหว่างวันคุณไม่สะดวกเช้าคุณรีบเร่ง ก่อนนอนครับ สักห้านาที สิบนาที ให้เคลียร์ตัวเองทุกอย่างให้มันอยู่ในสภาวะที่คงที่ที่สุด แล้วมันจะทำให้ระดับอารมณ์คุณนิ่งที่สุดในระหว่างวันครับ สมาธิช่วยได้จริงๆ เรื่องนี้ต้องปฏิบัติเองแล้วคุณจะรู้เลยครับว่าการนั่งสมาธิติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยระดับอารมณ์คุณจะนิ่งและคงที่ขึ้น คุณจะควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อต่อไป ข้อที่สี่ จงวางแผนก่อนลงมือทำ บางครั้งเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ย คุณอยากจะทำแบบนั้นเป็นแบบนี้ แต่ในระหว่างวัน ไม่ว่าจะระดับอารมณ์ เหตุการณ์ที่คุณเจอ สถานการณ์ต่างๆ รุมเร้าคุณมากมาย บีบคุณเข้ามา ทำให้คุณทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ หนึ่งอย่างที่จะทำให้คุณทำตามเป้าหมายได้ทุกอย่างนะครับ นั่นก็คือ ลิสต์รายการสำคัญที่คุณจะต้องทำ อันไหนสำคัญก่อนคุณลิสต์เป็นอันดับแรก ลดหลั่นลงมา แล้วค่อยไล่เคลียร์ไปทีละข้อทีละข้อ เดี๋ยวคุณจะทำมันได้เองครับ ถ้าคุณอยากรูปร่างดี คุณวางแผนออกกำลังกายยังไง สัปดาห์แรกคุณจะทำเท่าไหร่ สัปดาห์ต่อไปคุณจะออกกำลังกายยังไง คุณจะทำยังไงบ้าง เดือนถัดไปคุณจะมีรูปแบบยังไง คุณจะคาร์ดิโอยังไง ควบคุมอาหารยังไง พยายามวางแผนการทีละเล็กทีละน้อย เป็นรายสัปดาห์ก็ได้ หรือบางครั้งถ้าคุณเขียนแผนการมาแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจัง ก็ลองเขียนอะไรที่มันง่ายต่อตัวคุณเอง และคุณสามารถทำมันได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่าเขียนอะไรที่มันเวอร์จนเกินไป เช่น คุณเขียนว่าเดือนนี้ฉันจะลดให้ได้ สิบห้า โล โอ้โห มันเยอะมากครับทุกคน มันเวอร์จริงๆ บางครั้งอาจจะทำไม่ได้ ลองลดหลั่นลงมาดูสัก ห้า กิโลก่อนไหม ทำอะไรจากง่ายๆก่อน มันจะไปได้เร็วกว่านะฮะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันง่าย เราทำได้แน่นอน นี่แหละครับ สมองเรามันชาญฉลาดมาก สมองเนี่ยมักจะบอกว่าให้เราทำสิ่งง่ายๆเสมอ สมองมันขี้เกียจครับ มันไม่อยากทำอะไรที่มันเหนื่อย มันยากเวอร์เกินไป เพราะงั้นเริ่มต้นจากอะไรง่ายๆก่อน แล้วก็เขียนเป็นข้อเป็นข้อไป แล้วค่อยๆเพิ่มไปก็ได้ในอนาคตนะครับ และข้อที่ห้าฮะ ข้อสุดท้ายที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้ นั่นก็คือให้ทุกคนหลีกหนีจากตัวกระตุ้นที่จะเข้ามากระตุ้นตัวคุณ ทำให้คุณไขว้เขวออกนอกลู่นอกทาง ลองหลีกหนีมันดูฮะ มันอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นครับ บางครั้งเนี่ยตื่นนอนมาคุณมีเวลา สี่สิบห้า นาทีในการเตรียมตัวก่อนจะออกไป ทำงานหรือออกกำลังกายหรืออะไรก็ตาม ใน to do list ที่คุณต้องทำแต่คุณดันไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ไถฟีดเล่น TikTok เล่น ไอ จี โพสต์นั่นนี่สนุกสนานช้อปปิ้งกลายเป็นว่าคุณเสียเวลาดีๆในช่วงเช้าไปนะฮะการโฟกัสที่ควรจะมีมากขึ้นกับสิ่งที่คุณจะต้องทำ บางครั้งก็ต้องหายไปเพราะว่าเอาเวลาไปเสพข่าวดราม่าไปดูคนนั้นไปเห็นคนนี้มั่งไปเห็นแบบนั้นแบบนี้ ก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวคุณสูงสุดเพราะฉะนั้นครับจงระวังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยไขว้เขวออกนอกลู่นอกทางและทำให้เป้าหมายคุณเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากเดิม มันจะทำให้คุณนะไปถึงจุดจุดนั้นได้ยากขึ้นครับสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้นั่นก็คือถ้าคุณอยากจะเริ่มทำอะไร คิดให้น้อยฮะเช่นว่าคุณอยากจะ อาบน้ำแล้วลุกออกไป ฟิตเนสเลยคุณลุกออกไปเลยครับลุกไปอาบน้ำในทันทีหยิบข้าวของที่จำเป็นแล้วก็ขับรถออกไปเลยฮะไปถึงฟิตเนสค่อยว่ากันเดี๋ยวคุณจะได้เล่นแน่นอนเพราะคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันพร้อมแล้วนี่แหละครับคิดน้อยๆจบเลยฮะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้แล้วทำเลยนะครับหรือไม่ก็ไม่ต้องมานอนเล่นไม่หยิบโทรศัพท์ละลุกออกไปก่อนครับทำสิ่งที่ สำคัญก่อนโดยสิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ยไม่ต้องนึกถึงมันก็ได้แต่ถ้าสิ่งไหนสำคัญนะ ไม่ต้องนึกครับว่ามันจะเหนื่อยไหม มันจะน่าเบื่อหรือเปล่าวันนี้ฉันจะมีแรงพอไหม ฉันจะต่อสู้ในสถานที่ที่นี้ไหวหรือเปล่าฉันท้อว่ะ ฉันไม่อยากทำละ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องพวกนั้นครับลุกออกไปทำเลยจบ เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดครับแต่ถ้าอะไรที่มันสนุกสนานมันเล่นง่ายอย่างโทรศัพท์หรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วฮะหยิบมาคุณเล่นได้เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่แตกต่างกัน เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเราเนี่ยหลุดโฟกัสจากตัวเองไปเยอะมากๆเพราะว่ามีเจ้า โทรศัพท์เนี่ยแหละ ที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันขาดหายสำหรับสิ่งสำคัญในชีวิตเราไปเยอะมากๆครับทุกคนคนไม่มีวินัยส่วนหนึ่งมาจากโทรศัพท์นี่แหละครับที่ออกแบบมาให้เราเนี่ยเล่นได้ง่าย สะดวกที่สุดแล้วอยากกดเข้าไปดูตลอดเวลา บางครั้งเนี่ยบอกข้อมูลไม่หมดนะแต่บอกว่ามีคนเนี้ยทักมาแต่ไม่บอกอะไรนะต้องกดเปิดเข้าไปอ่านเขาออกแบบดีไซน์ มาทุกอย่างแล้วเพื่อให้เราเนี่ยอยากเล่นมันเยอะที่สุดนี่แหละครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ใครหลายๆคนบนโลกใบนี้ ขาดซึ่งวินัย ถ้าหากว่า คุณมีวินัยนะ ตามที่ผมพูดมาขั้นต้นเลย จะทำให้คุณทำอะไรได้ง่ายและเยอะมากๆและเวลาในชีวิตของคุณ จะมีคุณภาพมากๆครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้นสวัสดีครับ